อันนี้เป็นอะไรนะ ลูกศิษย์หลวงพ่อนะก้นกุฏิ โอเค เสียงมันทำไมมีเสียงพัดลมมาเสียงอะไร เสียงเพลงจะมาดังเกินไป อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง โอมกันหนึ่งครั้ง โอ โอเค อ่าเมื่อกี้เป็นท่าฝรั่งอันนี้เป็นท่าญี่ปุ่นแล้วนะท่าญี่ปุ่นทำไมถึงท่าญี่ปุ่นเพราะว่าอาจารย์อาจารย์ตมามีทั้ง อาจารย์ สายเส้าหลินสายฝรั่งสายญี่ปุ่น สายพม่าก็มีนะเพราะว่าที่วัดเนี่ยมีอยู่กันหลายองค์นะพรุ่งนี้เราจะมีเรียนท่าพม่าด้วยเรียนท่าอะไรนะอังกฤษด้วยอะไรด้วยเนี่ย วันนี้ไปญี่ปุ่นแล้วนะเพราะเราไม่ต้องไปเรียนที่ญี่ปุ่นสี่ปีนั้นเรียนที่นี่ปีเดียวก็พอเอ้ยไม่ใช่ปีเดียววันเดียวก็ได้เรียนแล้วนะ ทำไมถึงว่าเป็นท่าญี่ปุ่นที่จริงญี่ปุ่นมันก็โกงเรานะไอ้ฝรั่งมันก็โกงเรามันมาเรียนของท่านวดนวดไทยเนี่ยมันไปดัดแปลงมันว่าเป็นของมันหมดเลยอ่าเดี๋ยวเราก็ทำดูนะดูเลยเอ้าอันนี้มันก็ท่าไทยๆเนี่ยของไทยก็มีเนี่ย นี่แหละบางครั้งเนี่ยอาตมาก็รู้สึกอาตมาไปต่างประเทศอาตมาเห็นเขาเอาท่านวดนวดทั้งหลายของไทยเนี่ยไปดัดแปลงนะเสร็จแล้วก็เอามาเป็นของเขาเป็นว่าของญี่ปุ่นบ้างจีนบ้างไทยบ้างอะไรเนี่ยฝรั่งบ้าง อ่าแล้วพอเรามาใช้ศัพท์ของเขาปุ๊บอ่าเราต้องไปจ่ายประมาณล้านสองล้านอ่าเลยก็ตอนหลังเนี่ยอาตมาเลยว่าเออใช้ศัพท์ของเขาไม่ได้แล้วก็ใช้ศัพท์ของเราเองนะครับอ่าเนี่ยที่ว่าเมื่อเช้าที่ใครนะอ่าด็อกเตอร์บอกว่านวดถนอมสุขภาพเออเราก็รู้กันแล้วนะคืออะไรคือว่าแกงโฮะนะคือว่ามีทั้งท่าฝรั่งจีนไทยอะไรรวมกันแกงโฮะนะแล้วแกงรวมนะ โอเคท่านี้ก่อนเอ่อเวลาวันนี้ยังมีเยอะนะตอนนี้ยังเหลือเวลาประมาณอีกสักสองชั่วโมงตอนนี้บ่ายสามอ่าก่อนที่อาตมาจะสาธิตอาตมาจะเล่าความเป็นมาสักนิดหน่อยอ่าที่จริงอาตมาไปยติเป็นพระเนี่ยบวชพระไทยบวชพระจีนแล้วก็ไปพระอะไรนะพม่าก็ไปนะบวชพระพม่าก็ไปเพราะว่าอาตมาพาพระเพื่อนที่ไต้หวันเนี่ยอ่า ไปเที่ยวพม่าเสร็จแล้วเขาก็เห็นว่าเอ๊ะอาตมามีทั้งนิกสองนิกายเลยเว้ยเขาก็อยากจะศึกษาว่าพม่าเถรวาทเป็นยังไง ไปไปกันสี่องค์รวมกันมาห้าองค์สี่องค์น่าจะบวชคนจีนเขาไม่ชอบเลขสี่นะอาตมาก็เลยแซมไปเลยเป็นห้าเลยปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะห้าองค์เลยแล้วก็บวชยติเป็นพม่าอีกตอนนั้นพอพม่าเสร็จแล้วมีองค์เดลายลามะนะอาจารย์ขององค์เดลายลามะเก้าสิบสองปีแต่ตอนท่านเสียเนี่ยประมาณร้อยสองปีมาอาจารย์ขององค์เดลายลามะประมาณปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าเลยจะมาจะไม่ได้ท่านไปไต้หวันนั่งรถเข็นไปท่านไปให้ศีลที่ไต้หวัน ก็มีนักบวชจีนเนี่ยมหายานเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยไปบวชกันประมาณหกร้อยกว่าคนทั้งภิกษุณีทั้งพระ ในหกร้อยกว่าคนมีอาตมาอยู่หนึ่งคนอาตมาก็สนใจว่าทิเบตเขาเป็นยังไงกันอยากไปศึกษาเหมือนกันนะเขาเรียกวัชรยานนะก็ไปบวชนะเขาบวชด้วยกันเนี่ยเขาประมาณเดือนหนึ่งเขาก็จะเวลาห้องพักก็นอนเป็นห้องห้องห้องหัวหัวตีนชนกันสามสิบคนอ่าอะไรเนี่ยอาตมา เพราะว่าตอนกลางวันเขาจะมีกราบพระสวดมนต์กราบพระสวดมนต์โอ้โหปวดหลังปวดเอวพอกลับมาถึงห้องแล้วแต่ละองค์นี่ก็ อะไรนะเพลียเมื่อยล้าแล้วทำไงดีอ่ะก็ต้องใครมีกังฟูก็ช่วยกันนวดนะตอนนั้นอาตมากำลังเรียนวิชามาประมาณอยู่สองสามปีนะถ้าจำไม่ผิดนะเสร็จแล้วคนนั้นปวดคนนั้นเมื่อยอาตมาก็เรียนมาแล้วเราก็ช่วยกันนะเจอใครก็เขาให้นวดแล้วก็นวดจับบิดจับดัด จับดัดไปเกือบทั้งห้องเลย เข้าแถวยาวเหยียดเลยมีองค์หนึ่งองค์สุดท้ายมา นั่งไกลๆอยู่ประตูส่องดูอาตมาทำตั้งแต่ ตั้งแต่ต้นจนจบ เสร็จแล้วก็เอ๊ะไอเณรน้อยเนี่ยตอนนั้นแต่ว่าเณรน้อยพระน้อยเนี่ยประมาณอายุยี่สิบกว่าๆนะนะเสร็จแล้วท่านก็เลยว่าเอ๊ะมาลองดูว่าดูว่าจับท่านก็นั่งให้อาตมาจับพออาตมาจับเสร็จปุ๊บเฮ้ย ท่านบอกว่าไม่ถูกอาตมาเลยเกาหัวเลยอันนี้มันเป็นใครวะเนี่ยเราทำตั้งยี่สิบสามสิบคนไม่มีใครว่าเราทำไม่ถูกแต่องค์นี้มาค้านว่าเฮ้ยคุณทำไม่ถูกเสร็จแล้วท่านก็บอกให้อาตมานั่งลง พออาตมานั่งลงปุ๊บนะท่านก็จับคออาตมาหักเลยก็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 ไม่ถึงสามนาทีนะกระดูกเนี่ยลั่นเป็นแถวเลยตั้งแต่คออกเอวเลยก็ลุกลุกลุกโอ้โหอาตมาว่า อะไรนะ เหนือฟ้ายังมีอะไร เหนือฟ้ายังมีฟ้าอาตมานึกว่าอาตมาเก่งที่สุดในห้องนั้นนะที่ไหนได้ยังมีคนเก่งกว่าอาตมาอีกนะตอนหลังอาตมาเลยคิดว่าโอ้โหอุปัชฌาย์ชื่ออะไรตอนนี้อาตมายังจำไม่ค่อยได้เลยแล้วก็พระอันดับพระสิบองค์หรือว่าอะไรเนี่ยวัดที่จะบวชยังยังนึกไม่ค่อยออกเลยจำไม่ได้เลย แต่จำได้คนเดียวจำได้องค์นี้แหละนะพอบวชเสร็จมาปุ๊บอาตมาก็อาตมาญัตติมาแต่อาตมาก็ขอเบอร์โทร ขอเบอร์โทรศัพท์ ติดต่อท่านท่านมีงานวัดมีอะไรอาตมาก็ไปช่วยพอช่วยปุ๊บไปคุยไปท่านอ๋อเลยรู้เลยว่าก่อนท่านบวชท่านเป็นอาจารย์สอนกดจุดนวดบำบัดโรคท่านไปเรียนญี่ปุ่นมาสี่ปีแล้วว่าซิฮัสุอะไรเนี่ยซิฮัสุอะไรอสุสุสุอะไรเนี่ยนะถ้าถ้าภาษาฮะซิฮัสุใช่ไหมที่กดจุดบำบัดโรคนั่งเย่เชออะไรเนี่ยท่านไปเรียนสี่ปีแล้วกลับมาไต้หวันมาสร้างสมาคมชมรม center แล้วก็สอนคนลูกศิษย์ท่านมีเป็นหมื่นเลย ตอนหลังเนี่ยท่านมาบวชเป็นพระอะไรนะทิเบตละท่านก็แขวนนวมละไม่สอนละ โอ้แต่อาตมานี่อาตมากับท่านเนี่ยตรงข้ามกันอาตมาตอนบวชเนี่ยอาตมาไม่ได้เรียนอะไรเลยอาตมาบวชแล้วอาตมาต้องเรียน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 แต่ท่านเนี่ยท่านเป็นครูเป็นอาจารย์มาแล้วท่านมาบวชเนี่ยน่าจะอายุประมาณห้าสิบหกสิบแล้วนะท่านคือว่าท่านแขวนนวมไม่สอนละ ทำไงดีอ่ะไอ้อาตมาก็อยากจะเรียนอ่ะอยากจะเรียนแต่ท่านไม่สอนอาตมาก็พยายามติดตามท่านตลอดเลยท่านมีงานวัดมีอะไรทำมีกิจกรรมวัดอะไรมาก็ไปช่วย ปัดวัดปัดวัดถูล้างห้องน้ำซ้ำไปพอก่อนจะกลับปั๊บ อาตมาก็หาเรื่องละหาเรื่องอะไร อาจารย์ปวดเอวอาจารย์ผมรู้สึกเมื่อคืนตกหมอนคอเคล็ดอะไรอาตมาก็แกล้งนะแกล้งเจ็บแกล้งป่วยนะคือว่าไม่ป่วยต้องแกล้งเจ็บแกล้งป่วยเพราะอยากจะอะไรนะ ลักวิชา ครูพักลักจำที่เราเคยว่านะครูว่าอาจารย์ไม่สอนเราก็ต้อง อ้อนนะอ้อนว่าโอ้ตรงนี้ตรงนี้เจ็บตรงนี้อาจารย์ก็จับพอผิดแล้วก็แอบเนี่ยเอาวิชาท่านเนี่ยมาใช้งานได้ตั้งนานเหมือนกันนะแต่ท่านก็ไม่สอนสักทีพอท่านไม่สอนอาตมาก็ต้องไปหาท่านทุกสองสามเดือนสองสามเดือนไปเงี้ยกลับจากไป มาเที่ยวมันกลับไปก่อนนี่แต่บางทีเรารู้เลยอ๋อครูบาอาจารย์เนี่ยแต่ละที่แต่ละอะไรเนี่ยมันต้องมีครูมีอาจารย์นะถ้าครูบาอาจารย์ไม่บอกเคล็ดลับปุ๊บเนี่ยมันก็ทำไปเลยนะคนแอบลักในวิชาเนี่ยไม่ว่าทาง YouTube ก็ดีทางอะไรก็ไลน์เท่านี้อะไรมันถ้าไม่มาไม่มาลงมือทำหรือว่าไม่มา ขอเป็นศิษย์เป็นครูอาจารย์บางครั้งบางครั้งมันยังไม่เสียตังค์หรือว่าอะไรเนี่ยยาอยากกับยาฟรีกินไม่หายนะหมอดูไม่เก็บตังค์เนี่ยไม่แม่นอะไรนะที่เขาว่ากันนะ เอ่อพอดีอะไรนะ พอเงี้ยทำเงี้ยประมาณสองปีไปแอบลักวิชาท่านสองปีท่านไม่สอนสักทีเลยสุดท้ายท่านย้ายไปโน่นไปภาคใต้นะอยู่เกาสงเจียเซียนอยู่ในหุบเขานั่นนะ แล้วก็โทรมาหาอาตมา เอ้ยตอนนี้จะเปิดคอร์สสอนเนี่ยจะมาเรียนไหมโอ้โห แค่ได้ยินโทรศัพท์เขาว่าจะเปิดคอร์สสอนเนี่ยปุ๊บอาตมารีบไปเลยนะวางอะไรหมดเลยอาตมารีบขับรถดิ่งไปที่ภาคใต้เลยนะไปเลยไปไปเพื่อจะไปเรียนไอ้สามท่าเนี่ย พอไปปุ๊บเนี่ยท่านก็สอนทั้งอาตมารอสองปีนะก็จะเรียนท่าเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วใจก็อยากจะเรียนแค่ท่าที่จะสอนพวกเราเนี่ย คออกเอวนี่แหละแต่ว่าท่านสอนหมดเลยกดจุดโอ้ทั้งนวดท้องหน้าท้องนวดอะไรเนี่ยทั่วตัวเลย กดจุดอะไรเนี่ยจนหัวเนี่ยโป้เนี่ยบวมเลยท่านก็ให้ฝึกอะไรนะยืนอะไรเนี่ยโอ้โหบางทีเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ชอบเพราะว่าใจจะมาจะมาเป็นธาตุไฟนะมาชอบทำอะไรเร็วๆจะให้จะมามานวดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยจะมาไม่ชอบจะมาชอบ หายเลยอะไรนะชอบแบบนั้น พอไปเรียนปั๊บ เจ็ดวัน อยู่ในวันสุดท้ายเนี่ยท่านมาแนะนำแนะนำเทคนิคแบบ โอ้เราก็เลยบอกว่า มันก็แค่นี้เองเนี่ยว่าทำไมเราโง่มาตั้งนานนะทำไมโอ้เลยแต่ตอนหลังเลยก็รู้ว่าอ๋อนี่ไงที่ว่าครูบาอาจารย์ไม่บอกเคล็ดลับไม่บอกเทคนิคนะเราไปแอบเรียนไปแอบเรียนวิชาหมายว่ากับครูนี่ครูนั่นอ่าไปเรียนยังไงก็มันทำไม่ได้ทำไม่เป็นอ่าตั้งหลังพอท่านสอนมาปุ๊บเนี่ยแต่มาไม่กลับไปหาท่านเลย ลืมท่านเลยนะเออลืมท่านตั้งแต่ปีประมาณสองศูนย์ห้าศูนย์เท่าไหร่ไม่รู้อาตมาจำไม่ได้เกือบจะสิบกว่าปีอ่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมีลูกศิษย์คณะหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะหมอเมื่อก่อนนี่เป็นพระนะอดีตนะอะไรนะหมอรถหมอโก้หมอเบียร์หมอสอนศิษย์ก้นกุฏิเนี่ยไปทัวร์จัดทัวร์ไปไต้หวันรวมถึงพี่เงินด้วย เขาก็ว่าเอ๊ะเขาไปคือว่าตามหาอาจารย์ปู่ครับศิษย์เหลนตามหาอาจารย์ปู่ว่าอาจารย์เนี่ยขี้โม้หรือเปล่าว่าอาจารย์องค์เนี้ยมีจริงไหมอะไรว่าอาจารย์องค์นี้อาจารย์เชี่ยคนนี้ย้ายไปอยู่ก็ฮ่องกงแล้วไม่อยู่แล้วอาจารย์ลีอาจารย์เย่อาจารย์อะไรอาจารย์อาจารย์ทิเบตนี่มีไม่มีเขาอยากจะเห็นอาจารย์ปู่องค์นี้มากเพราะอาตมาเวลาอาตมาจะสอนท่านั่งเท่าไหร่นะอาตมาจะเอ่ยชื่อตลอดเลยแต่อาตมาไม่ได้ไปหาท่านเป็นเกือบสิบปีพอดีลูกศิษย์ก็อยากจะไปหาเจออาตมาก็ไปค้นโทรศัพท์ โอ้ยังมีโทรศัพท์เหลืออยู่ลองโทรไปสิอ้าวโทรไปปุ๊บ ท่านเปลี่ยนเบอร์มือถือแล้วแต่เป็นเลขาท่านรับเราก็เลยว่าคนนั้นเนี่ยอ๋อตอนนี้ท่านย้ายมาอยู่ภาคกลางอยู่ภูรีอาตมาก็เลยนัดท่านไปเจอท่านอ่าโอ้โหพอไปเจอท่านปุ๊บเนี่ย ท่านก็ยังหุ่นยังฟิตเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิมน่าจะเจ็ดสิบกว่าละอ่ารู้สึกว่าอันนั้นหมอรถโดนจับไหม โดนนะเออแล้วก็ท่านเลี้ยงพิซซ่าหกเจ็ดถาดนะกินไม่ไหวเลยนะก็ท่านท่านก็ทดสอบมันมาลองมาจัดให้ดูสิแต่มาจัดโอ้ยไม่ผ่านเดี๋ยวกลับมาเรียนใหม่ <laughs> งงเลย ที่จริงเขาว่าอันนี้รู้เขาก็รู้ข่าวว่าอาตมาเอาท่าของอันนี้เขามาสอนเยอะเลยนะสอนทั่วประเทศแล้วนะ แต่อาจารย์ท่านก็มีเมตตามากนะแต่ท่านก็มีสร้างวัดอยู่ที่ภูรีตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะน่าจะเจ็ดสิบต้นต้นเจ็ดสิบต้นต้นท่านก็ยังแข็งแรงดีอยู่องค์นี้ก็ เป็นหนึ่งในอาจารย์ที่ได้ว่าแบบ โอ้โหขอวิชายากที่สุดเลยไม่ไม่ค่อยปล่อยวิชาออกมานะกว่าจะปล่อยในสองปีแต่มารออย่างเงี้ยแต่พวกเรานี่โชคดีมากๆเพราะเราไม่ต้องรอสองปีมาถึงที่เลยลำปางเนี่ยนะแค่ตอนเช้าถึงตอนเย็นเนี่ยไม่ต้องสองปีเรียนได้เรียนแล้วนะ ที่จริงท่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นอาตมาดูๆแล้วมันไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะของไทยแล้วก็มีหรือว่าของจีนก็มีอะไรไปญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ฉลาดมันก็ดัดแปลงไปนะ โอเคพร้อมที่จะเรียนหรือยัง โอ้ทำไมรู้สึกเงียบกริบหมดเลยมันจะหลับกันหมดแล้วเนี่ย โอเคอ่าพร้อมที่จะเรียนแล้วก็ต่อไป ยกมือขึ้นอันนี้ทำท่าเนี่ยไก่ย่างภูเขาเนี่ย ให้ดูก่อนเดี๋ยวสาธิตก่อนนะสาธิตก่อน โอเคทำไก่ย่างภูเขาอ่า จะกำมือก็ได้อ่าออกแรงสู้อาตมาจะกดดูออกแรงสู้ โอเคอ่าข้างนี้ออกแรงสู้ โอ้โหไม่มีแรงนะสองข้างนะโอเคมือวางลง แล้วก็จะคุกเข่านะถ้าอันนี้ไม่ต้องมีเตียงก็ได้นะทำกับพื้นก็ได้ที่จริงอะนะแล้วก็จะ เอาเนี่ยอะไรนะเอาตรงหูเขาเนี่ยแนบกับหน้าอกเราตรงนี้แหละอันนี้เราก็ล็อกไปพอดีอาตมา กำลังอบยาเมื่อกี้ไม่ใช่เหม็นขี้แร้นะ <laughs> อบยาเมื่อกี้ยาเนี่ยมันเป็นออกซิเจนนะไม่ออกไฮโดรเจนไฮโดรเจนกินเต็มเสื้อเลยนะโอ้โห แต่ไม่เป็นไรน่าจะโอเคนะกั้นหายใจไว้ก่อนนะ อ่าล็อกให้แน่นนะอันนี้เป็นตัว บี นะตัว บี ตัว บี ล็อกแน่นๆอย่าไปล็อกตรงนี้นะถ้าล็อกตรงนี้เดี๋ยวไม่ได้หายใจนะนะให้ล็อกตรงอะไรนะปลายคางแล้วก็ให้แนบหน้าอกเรานี่เลยแนบอกใดอกอกด้านข้างสมมติเราทำด้านขวาก็แนบอกด้านขวาแล้วมือนี่ก็เหมือนกันจับที่แบบเหมือนเราจับนี่แหละแค่พลิกมันให้มันอยู่ประมาณ ซี สอง นะยกขึ้น นะยกขึ้นนะยกขึ้นเอาสบาย แล้วก็เราลองหมุนดูที่ว่าเขาเป็นไงบ้างอ่าโอเคอยู่นะเขาไม่เกร็งไม่อะไรถ้าเขาไม่เกร็งปุ๊บหนึ่งสองสาม อ่ามันดังก๊อก เพราะว่าเมื่อกี้ก็จัดไปให้หน่อยอ่ะอันนี้มันถ้าเราหมุนไปทางนี้มันจะจัดอันนี้ออกแรงสู้สิ เห็นไหมมีแรงเลยอ่าโอเคข้างนี้ ออกแรงสู้ เตรียมกันไม่เรียบร้อยละ คืนนี้เราจะไปกินกาแฟกันที่ไหนดี นะก็อีกข้างหนึ่งเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันอ่าเอ็นเอ็นไปสี่ห้าองศาอ่ากอดให้แน่นนะอ่าตะเกียงไปสบายหนึ่งสองสาม อ่าอันนี้ไม่ลั่นไม่ก็ไม่เป็นไร อ๋อยกมือขึ้น ออกแรงสู้ เฮ้ยมีแรงจริงด้วยนะเตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วออกแรงสิ โอเคใส่ได้เลย โอเคอันเนี้ยไหล่เนี่ยอันนี้ก็ช่วงคอเหมือนท่านอนคว่ำนอนหงายท่านั่งแต่บางทีเนี่ยถ้าเราเป็นผู้หญิงบางทีเราเจอผู้ชายคนคนไข้ลูกค้าผู้ชายบางครั้งว่าเราไม่ว่าไม่สะดวกเพราะอะไรเดี๋ยวคนไข้นี่นั่งรอคิวยาวไปถึงประตูวัดเลยบอกว่าทำอะไรเนี่ยโอ้โหรู้สึกมาหาหมอคุณหมอคะคืนนี้หนูนอนไม่ค่อยจะหลับอะไรว่าอะไรมาเสริมมาอะไรมาเป็นคนไข้รู้สึกว่าคิดถึงคุณหมอตลอดเลยแต่โรคหายแล้วแต่หัวใจนี่ไม่หายตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยยุ่งเลยนะอันนี้แล้วก็หาหมอนมาลองก็ได้ถ้าหาหมอนมาลองก็ได้ถ้าเป็นผู้ชายเรามีหมอนมีอะไรมาลองอย่าให้เขาเอาหมอนเราไปลองของเขาเดี๋ยวเขาติดใจแล้วยุ่งนะเดี๋ยวมีปัญหานะ โอเค หรือว่าไม่งั้นอันนี้เป็นท่าของอ่าเวลาอ่าเราเราเป็นผู้หญิงเราไม่ทำท่านี้เราก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะมือจับลงไปคางไปสบายก้มหัวลงเล็กน้อยนะ อ่าเนี่ยเอามือจับลงท้ายทอยแล้วก็อะไรนะบิดนะ อ่าบิดอย่างเงี้ยอ่านี่อ่าตะเกียงไปสบาย อ่าท่าเนี้ยบางทีเราไปเห็นอินเดียไหมเวียดนามแขกเลยว่าอะไรนะที่ไปใครเคยไปสระผมบ้างไปไหมเนปาลหรือว่าอะไรที่เขาไปสระผมสระผมนวดสระผมเสร็จแล้วถ้าบางทีเขาจะอะไรนะบางครั้งเห็นบางที่เนี่ยก็ท่าโหดเหมือนกันเขา อันตรายเหมือนกันโดยเฉพาะทหารนะนะที่เราเห็นหนังในสงคราม ตายเลยนะอยู่ข้างหลังมา มันก็เสียวเหมือนกันนะดูดูหนังก็เสียวที่จริงเราอย่าไปถึงสุดนะแค่นี้แหละหมุนให้สุดๆอ่าหมุนอันนี้อ่าแค่ไม่ต้องเกร็งมากนะ อ่ามันกับจึ๊บจึ๊บนิดหน่อยแค่นั้นแหละอ่านะอ่าโอเคต่อไปนั่งตัวตรงๆหลังตรงๆอ่าต่อไป ก็เหมือนกันคอนี่มีอยู่สามท่านะเมื่อกี้หนึ่งท่าต่อไปเราก็จะเอามือเนี่ยเป็นอันเนี้ยอันนี้เหมือนกับปากมังกรอ้าปากมาไว้จุดประมาณข้อทีที่หนึ่งนะอันนี้ไหปลาร้าไหมพอดีเขาผอมเห็นอยู่ประมาณไว้เนี่ยประมาณ เข้าไปประมาณอันนี้ก็ประมาณทีที่หนึ่งนะแล้วก็อันนี้ก็ มาจับอยู่ตรงไหนประมาณขมับนะแล้วก็ดูว่าเขาเก่งไหมไม่เก่งหนึ่งสองสาม อ่าพอดีมันลั่นไปหมดแล้วเมื่อกี้นะโอเคข้างหนึ่งมาไว้ อ่า ถ้าคนไม่ได้จับมันจะลั่นนะอ่าบางทีบางบางคนตั้งชื่อนี้ว่าอะไรใส่หัวไป ใส่หัวไปเนี่ยนะต้องรอเขาจังหวะใกล้ๆไม่เก่งกันนะอ่ายกมือขึ้นอีกทีสิ ออกแรงสู้สิ โอ้โหกดไม่ลงออกแรงสู้ โอเคมีแรงขึ้นไหม มีแรงนะโอเคต่อไปหันหน้าไปทางนี้อ่าคนทางนี้สวยกว่าอ่าคนทางนี้ก็สวยเหมือนกันนะเดี๋ยวจะใจหันหน้าทางนี้อ่าอย่าตรงๆอ่า อย่าเท้าตรงๆอย่าเท้าไปตรงๆอ่าต่อไป ถ้าเราจะเอาอะไรนะอืมหลังอะไรนะ อ่าอันนี้นะเขาเรียกอะไรนะ ด้านข้างหน้าแข้งอ่ายกมือขึ้นยกมือขึ้นยืดยืดกันยกมือทั้งสองข้าง จับยืดขึ้นอึ๊บหนึ่ง อึ๊บสองสักสามทีนะ อึ๊บอ่าอย่าไปจับตรงข้อมือนี่นะเดี๋ยวมันหลุดนะเราจับให้เลยข้อมือนี่หน่อยนะถ้าใครที่ตัวเล็กๆนะเวลาเราจับคู่ก็อย่าไป ยกให้ตูดลอยก็แล้วกันเดี๋ยวเอวเราเดี้ยงนะ โอเคต่อไปก็ เอามือประสานกันนะเป็นตัวเหมือนกันที่เราไป ไปกอด อืมโอเคได้ไหมได้อ่ะไปกอดเหมือนอะไรเนี่ยสามเหลี่ยมเนี่ยนะสามเหลี่ยมเหมือนกันสามเหลี่ยมให้พยายามศอกสองศอกชนกันนะ อันนี้ตั้งชื่อว่าท่าเป็ดเป็นท่าเป็ดแล้วก็จะคุกเข่านะเคล็ดลับคือว่าหัวเข่าชนกันใครที่ตัวใหญ่ๆเข่าใหญ่ๆนะไม่ว่าอ้วนไม่ใช่อ้วนนะ ขาใหญ่ๆเนี่ยอันจะทำยากนิดหน่อยนะให้เป็นเป็ดนะแล้วก็ ก้มไปข้างหน้า ก้มไปข้างหน้าให้ห่างประมาณสักศอกหนึ่งก็ว่าเนี่ยนะ อันนี้เอามือจับก็เหมือนกันอย่าไปจับตรงไหนนะ จับตรงข้อให้เลยให้เลยเลยนะ ให้เลยเลย ให้เลยข้อมือนะอ่าเอ็นมาข้างหลังไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเชือก โอเค โอเคอ่าอ้าปากเอ็นมาข้างหลังไหมเพราะเข่ากับเข่ากับข้อศอกให้มันขนานกันนะมันขนานกันตูดเราติดพื้นก็ได้นะติดพื้นให้อ้าปากเอ็นมาแล้วเราก็กระตุกนะกระตุกนะเข่าให้นิ่งๆอ่า อ่า อ่า อ่าเนี่ยบางที เคล็ดลับคือว่าเข่ากับข้อมือต้องขนานกันนะต้องคู่กันนะถ้าไม่ขนานกันก็บางทีมันจะไม่ได้นะ เห็นไหมอ่าโอเคอ้าปาก อ่าตูดถึงเอียงอย่างนี้เลยอึ๊บ อันนี้มันจะมาติดตรงไหน ติดตรงสะบักอ่าโอเคต่อไปมือประสานท้ายทอย อ่าโอเคต่อไปอีกท่าหนึ่งแล้วก็จะอ่าอะไรห่างประมาณสักคืบหนึ่งหรือว่ามากกว่าคืบก็ได้นะอ่า มากกว่าคืบก็ได้นะนอนลงมา อ่าให้เอาอันนี้เอาต้นขา เอาอะไรนะหน้าขาเรามันนอนตรงนี้เลยอ่าแล้วก็เอามือสอดลงไปใต้เนี่ย รักแร้เห็นไหมสอดลงไปใต้เราจับตรงชายโครงเนี่ยห้ามจับตรงนี้นะเดี๋ยวตรงฟ้องร้องอาตมาไม่รู้เรื่องนะ ต้องจับตรงชายคางหายใจหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกออกหมดเลยแล้วก็ลงไปเลย อ่าเห็นไหม อ่า เอาไปอะไรนะอึ๊บกระแทกลงไปกับอะไรนะ กับขาหน้าขาเลยไอ้ท่าหนึ่งยกมือขึ้น อ่ายกมือขึ้นวางตรงนี้ ท่านี้ก็เรียกเอานะสองท่าจะทำท่าไหนก็ได้นะเอามือสอดเข้าไปด้านล่างหายใจเข้าหายใจออกยกตูดขึ้นเลยอึ๊บ อ่าหนึ่งสองสามอึ๊บ อันนี้ก็จะจับช่วงข้ออกเหมือนกัน โอเคนั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิโอเค อันนี้เป็นท่าหวงเฟยหงอ่าทำไมหวงเฟยหง เดี๋ยวเราจะมีดนตรีขึ้นด้วยนะก็นั่งล็อกตรงนี้มือยันเลยอันนี้สอดตรงนี้โอเค สบายสบายตึง ตึง ตึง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 เนี่ยนะ ตึงตึงตึงอึ๊บหนึ่งสองสามอึ๊บ เห็นไหมอ่ายึด ยกตัวด้วยอ่ะอีกข้างหนึ่ง อึ๊บเห็นไหมอันนี้ย่อเข่า ตึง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 นะ ตึงตึงตึงอึ๊บหนึ่งสองสาม ยก ยกตัวด้วย อ่า อ่ะก้มไปข้างหน้า ก้มไปมือจะตรงๆ อันนี้ขนาดตัวใหญ่นะเนี่ย โยนไปให้หมดนะ อ่าโอเคเราขยับเนื้อขยับตัวเดินเบาไหม ฮะโล่งหรือเปล่า โล่งเสร็จแล้วแค่นี้เออที่จริงเราอธิบายกันนะมันจะนานเกือบสิบห้านาทีแต่ถ้าไม่อธิบายทำประมาณสามนาทีก็จบ โอเคขอบคุณมากคุณ สาธุ โอเคตอนนี้เราจับคู่กัน จับคู่กันเลย อ่านั่งสลับฟันปลาก็ได้เดี๋ยวจะได้มองเห็นนะอ่าก็ขอเชิญหมอรถมาต่อ หมอรถมาโชว์ต่อ ใครจะมาเป็นหุ่นนะ อ่าใครจะมาเป็นหุ่น เปลี่ยนหุ่นบ้างก็ได้นะจะได้ อะไรเก่าก็ได้นะ